น้องปู่ย่าตายาย เป็นยังไงบ้างวันนี้ทรัพย์สินเป็นยังไงบ้างดูดิ อ่ะจึงจึงจึงวันนี้ วันนี้นอนตั้งแต่สิบเอ็ดโมงตื่นบ่าย เออเอ่อทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้ามาแล้วก็สวัสดีนะคะ สวัสดีฝากกดไลค์กดหน่อยก็จะลงประมาณเอ่อหกโมงหกโมงสี่สิบนะคะเอ่อ ขอบคุณขอบคุณทุกการเข้ามาเป็นกำลัง อยู่กับไปวันวัน อืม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  จึงจึงจึง
ก็ทำเข้ามาเป็นโซ่นะ
ขอบคุณไล่ล่ายาวก็มีมั่งแต่ไม่ได้บ่อย ค่ะยังไงก็ฝากฝากฝากช่องด้วยนะฝากเพจด้วยค่ะช่วงนี้จะมีทรัพย์สินลงเยอะ ค่ะ ครับ ได้ดาวตั้งสิบดวงขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวใกล้จะลงไลฟ์สดแล้วครับเดี๋ยวก็จะ ทำตาลูกวาววาววาวอะเร็วเร็ว เร็วเร็วอ่ะหันหลังมาทำตาลูกวาววาวเมื่อวานไม่ได้ไลฟ์สดวันนี้ก็เลยมาไลฟ์สดเข้ามาแล้วก็ฝากคอมเมนต์นะคะฝากคอมเมนต์ทักทายค่ะเดี๋ยวพี่จำลงจากไลฟ์สดพี่จำจะสวัสดีนะคะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ ค่ะเป็นกำลังใจนะคะกดคอมเมนต์ไว้ค่ะเดี๋ยวพี่จำน่ารักเกินไปหรือเปล่าคิดโซคิวเกินไปไหมโอ้ร้องประจำร้องไม่ผิดร้องไม่ถูกอีกแล้วตกคีย์ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะก็มาแค่ยืนยันตัวตนให้รู้ว่าเรา ยังทำต่อเนื่องปู่ย่าตายาย เป็นยังไงบ้างวันนี้ทรัพย์สินเป็นยังไงบ้างดูดิ อ่ะจึงจึงจึงวันนี้ วันนี้นอนตั้งแต่สิบเอ็ดโมงตื่นบ่าย นี่ฝากช่องด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาแวะมา กด เอ่อทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้ามาแล้วก็สวัสดีนะคะสวัสดีฝากกดไลค์กดค่ะสวัสดีเห็นแต่ลูกตา เอ่อขอบคุณที่แวะเข้ามานะคะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์
เจมอันนี้เยอะกว่า
เป็นกำลัง เร็วเร็ว เร็วๆเลย สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณที่เข้ามาทักทายอ่ามาดูมาดูทรัพย์สินนี่มาดูทรัพย์สินเดินเนี่ยเนี่ยเขาจะเดินยังไงเดินในบ้านก็ได้อ่ะเดินเดินลูกเดิน อ่ะเดินขอบคุณมากๆเลยค่ะวันนี้เอ่อฝากฝากช่องฝากเพจนะคะช่วงนี้ก็จะมีแต่ทรัพย์สินเข้าเข้าเต็มเพจเต็มมีลาภนะครับบ๊ายบายครับลุงตาสวัสดีครับ ลุงเต่าด้วยนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงรวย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  สู้สู้จ้า เอาลงจากไลฟ์สดพี่แจ่มจะแวะไปเยี่ยมบ้านนะคะยังไงก็ฝากฝากด้วยนะคะพี่แจ่มไลฟ์สดยืนยันตัวตน นะคะกดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่แจ่มกับทรัพย์สินหน่อยนะคะป้าแจ่มเลี้ยงหลานนะ ช่วงนี้เลี้ยงหลานก็ฮะใครจะมาโป้งเหน่งวะ ไม่รู้จะเดินได้เมื่อไหร่ขวบสองเดือนแล้วค่ะ ยืนตรงโชว์ความน่ารักความบันเทิงไอ้ยา ปังปอนชอบร้องเพลงทรัพย์สินก็จะมาโชว์ความน่ารัก ทำคูณทวีคูณนะสาธุเอ๋ย น้องโซคิ้วเกินไปหรือเปล่าหรือใช่ไหมลูก สวัสดีนะคะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ ค่ะเป็นกำลังใจนะคะกดคอมเมนต์ไว้ค่ะเดี๋ยวพี่จะ เออ ฝากเป็นกำลังใจให้ทรัพย์สินด้วยนะคะ เอ่อ ขอบคุณสำหรับการชมทางไลฟ์สด เอ่อเอ่อทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้ามาแล้วก็สวัสดีนะคะสวัสดีฝากกดไลค์กดขึ้นเลย ค่ะยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่แวะมาเห็นแต่ลูกกระตาก็ยังดีแต่ระบบไม่แน่ใจระบบไม่ขึ้นคอมเมนต์ ค่ะขอบขอบคุณนะคะ ยา เอ จะเล่นจะเล่นอย่างเดียวทรัพย์สินทรัพย์สินจะเล่นอย่างเดียวมึงมอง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 มอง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 วิ่งวิ่งเล่น ก็เลยมาพบปะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเร็วหน่อยแต่ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ทรัพย์สินทรัพย์สินเออไปลูกไปหาตะกร้าเออจับเดินลูกจับเดิน เออเดี๋ยวว่าจะให้กำลังใจเอาจับตะกร้าสิลูกจับตะกร้า โชว์แฟนคลับหน่อยเร็วๆแฟนคลับกำลังดูอยู่เร็วๆ ไปไหนแฟนคลับกำลังดูอยู่นะลูก อืมกินนมกินนมกินนมโชว์กินนมโชว์พ่อใช่ไหมลูก เนี่ยกินนมแล้วครับ กินนมแล้ว อืมสาระไม่ค่อยมีมีแต่ความน่ารักหนูน่ารักไหมลูกดูดิหนูน่ารักไหมยี่ นี้เลยค่ะเดี๋ยวป้าแจ่มจะไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมบ้านแน่นอนค่ะ ให้ให้ทรัพย์สินนอนก่อนเลยจะไปเยี่ยมบ้านนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมพ่อลูกทักทายพ่อ เอสวัสดีลุงเต่าลุงเต่าครับลุงเต่าลุงเต่าเร็วๆสวัสดีลุงเต่าด้วยเร็วๆอี แห้งเหียดไปลับตา มันขึ้นไปบนฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาววาวไปเยี่ยมบ้านนะคะ ค่ะแล้วก็ จะพี่จำจะขึ้นไลฟ์สดประมาณชั่วโมงครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็คงจะจบประมาณทุ่มจึงรู้จักความจริง ลอยมาจีบฟรี ทั้งที่มีแฟนเนี่ยพี่ปังปอนด้วยค่ะ พี่จำจะไลฟ์สดประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็จะลงประมาณ อ่าวันนี้ก็จะลงเร็วหน่อยเพราะขึ้นเร็วอืมโป้งเหน่งเหรอลูกโป้งเหน่งเหรอโป้งเหน่งเหรอลูกมาโป้งเหน่งกันโป้งเหน่งเร็วๆโป้งเหน่งเลยแล้วใครจะมาโป้งเหน่งวะ นี้เลยค่ะเดี๋ยวพี่จำจะไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมบ้านแน่นอนค่ะ ให้ให้ทรัพย์สินนอนก่อนเลยจะไปเยี่ยมบ้านนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมเอ จะเล่นจะเล่นอย่างเดียวทรัพย์สิน ทรัพย์สินจะเล่นอย่างเดียวมึงมอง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 มอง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 วิ่งวิ่งอ่ะอ่ะอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บอีเก่งเลยแล้วขึ้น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 มาอ่าอ่าอ่ะน่าต้องดูแลตัวเองด้วยให้ยุงกัดเยอะเออ อย่าให้ยุงกัดเยอะ โอเคไหมโอเค ฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์ไว้นะคะเดี๋ยวพี่แจ่มจะกลับไปเยี่ยมบ้านหลังจากลงจากไลฟ์สดแล้ว ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะคะ นมกินหมดยังลูกอ่ะนมนมอ่ากินนม อืม พ่อวิ่งงานอยู่ลูกพ่อวิ่งงานแต่พ่อแวบๆมาเอ๊ะขอบคุณมากๆเลยค่ะวันนี้เอ่อฝากฝากช่องฝากเพจนะคะช่วงนี้ก็จะมีแต่ทรัพย์สินเข้าเข้าเต็มเพจเต็ม เอ จะเล่นจะเล่นอย่างเดียวทรัพย์สินทรัพย์สินจะเล่นอย่างเดียวมึงมอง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 มอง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 วิ่งวิ่งอ่ะ เอ้ยมานั่งเฝ้า แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเหลือทน วันหนึ่งอายที่อายตาถึง
ป้าแจม
เห็นเด็กกระโปโรคนหนึ่ง
ป้าแจมครับ ป้าแจม
มีค่าขึ้นเลย ค่ะยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่แวะมาเห็นแต่ลูกกระตาก็ยังดี แต่ระบบไม่แน่ใจระบบไม่ขึ้นคอมเมนต์ ค่ะขอบขอบคุณนะคะมันถูกฝนได้ร่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำให้ดาว ให้ดาวประแจมกับทรัพย์สินด้วยอืม เออ โอเค สู้ๆนะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจทรัพย์สินกับพี่แจม จะลงแล้วนะลุงเต่านะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อยักษ์เข้ามาแล้วก็ฝาก กดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจ โอเค ขอบคุณนะคะที่เข้าซนไม่รู้จะอยากกินอะไร เนี่ยกำลังซนเลย ยุงกัดไหมล่ะลูกหนูอะยุงกัดไหมดูเด็กต้องดูแลตัวเอง